สวัสดีครับแก้วโม่ง by Weeradet ครับ วันนี้จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับว่า หลังจากที่นกที่เราป้อนนะครับแล้วก็เริ่มกินเองเป็นพฤติกรรมเขาจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้จะเป็นข้อควรระวังนะครับของนกที่เริ่มกินเองเป็นแล้วก็เริ่มหัดบินนะครับในช่วงของนกหัดบินเนี่ยโดยเฉพาะนกแก้วโม่งเนี่ยเขากายภาพของนกเนี่ย มันเป็นนกที่บินไกลนะครับนกแก้วโม่งเป็นนกที่บินไกลนะครับอย่างลูกป้อนเนี่ยถ้าเขาได้เริ่มหัดบินปุ๊บเนี่ยถ้าเขาบินไปครั้งหนึ่งเนี่ยระยะทางเกือบเกือบหนึ่งกิโลเมตรเลยนะกว่าเขาจะลงหาต้นไม้ใหญ่เนี่ยเพราะเขาบินไปเขาบินตรงเลยนะบินทีเนี่ยถ้ามันหลุดจากคนเลี้ยงไปเนี่ยหรือว่าเขาตกใจเนี่ยจริงๆนกเกาะแขนอยู่นกกำลังอุ้มอยู่เงี้ยแล้วเขาแบบ ตกใจอะไรนิดหน่อยเขาบินออกไปเงี้ย ไปไกลเลยครับแล้วก็ส่วนมากจะตามหากันไม่เจอนะครับเพราะว่าหนึ่งสีเขียวด้วยสีเขียวของเขาเนี่ยมันกลมกลืนกับสีของใบไม้เวลาเขาไปลงบนต้นไม้ใหญ่อะไรเงี้ยเราก็จะหาเขาไม่ค่อยเจอ นอกจากต้องรอฟังเสียงเขาเท่านั้นเองนะครับต่อไปนี้ก็เลยเป็นข้อควรระวังของนกที่เริ่มบินเองเป็นนะครับก็คือ ผมจะแนะนำว่าหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะฝึกนกหรือว่าให้เขาได้บินเนี่ย แนะนำให้อยู่ในบ้านก่อนนะครับ ให้อยู่ในบ้านก่อน บ้านของเราเนี่ยถ้าเป็นในห้องในห้องโถงในบ้านของเราเนี่ย ถ้า ถ้าหน้าต่างประตูเป็นกระจกนะครับต้องเอาผ้าม่านปิดให้เรียบร้อยนะครับเพราะถ้านกได้เห็นข้างนอกเขาอยู่ในบ้านก็จริงแต่ว่าเขามองผ่านกระจกไปเนี่ยเขาไม่รู้นะครับว่าตรงนั้นเป็นกระจก เขาจะบินชนกระจกเลยนะครับอันนี้คือเห็นมามีหลายเคสแล้วนะครับมีหลายเคสแล้วที่ลูกค้าโทรมาบอกว่านกบินชนกระจกแล้วก็ ตุยไปเลยนะครับอันนี้คือมีจริงนะครับแล้วก็เป็นข้อควรระวังอย่างยิ่งสำหรับเราฝึกนกให้บินในบ้านนะครับ สองก็คือถ้านก บินอยู่ในบ้านเนี่ยครับ แล้วเราจะฝึกเขาเนี่ย ให้พยายาม สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือฝึกในแนวดิ่งนะครับอย่างเช่นว่าถ้าเรามีชั้นสองอยู่บันไดสูงๆหรือว่าบนตู้เสื้อผ้าเงี้ย พยายามให้นกเขาบินลงมาบินลงในแนวเฉียงบินลงแนวดิ่งนะครับเพราะว่านกนกเล็กเนี่ยเขาจะเขาจะบินไม่คล่องแล้วก็เขาจะไม่กล้าลงแนวดิ่งนะครับ ถ้านกไม่ไม่ไม่เคยหัดบินลงในแนวดิ่งเนี่ยเวลาเขาหลุดไปเนี่ยอย่างนกผมเนี่ยเคยหลุดไปเนี่ย สามสี่วันเนี่ยเขาอยู่บนต้นมะขามอยู่บนต้นไม้แต่เขาไม่กล้าลงหาเรานะครับ บางทีแบบเราต้องปีนขึ้นไปหาเขาอะอยู่เป็นที่สูงเนี่ยเราจับเขาไม่ได้นะครับเพราะเขาจะไม่บินลงมาหาเราจนกว่าแบบนอกจากเขาจะไต่ลงมาค่อยๆเกาะเกาะเกาะแล้วไต่ลงมาลดระดับลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย อันนี้มันต้องใช้เวลานานนะครับแต่ถ้าเราฝึกแล้วเนี่ยฝึกให้เขาบินบินแนวดิ่งลงมาเนี่ยเพื่อเขาไม่กลัวนกเขาไม่กลัวแนวดิ่งปุ๊บเนี่ยเขาก็จะบินลงมาหาเราได้ง่ายนะครับ อันนี้คือถ้าฝึกนกนะควรจะฝึกในแนวดิ่งนะครับแล้วก็ข้อควรระวังของนกที่เพิ่งหัดบินอันที่สองก็คือเวลาเราจะพานกออกไปข้างนอกนะครับ เราควรจะต้องมีโซ่มีสายจูงนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับที่เขาติดกับนก ล็อกไว้ที่ข้อขานกนะครับแล้วก็เราก็จะใส่ข้อเท้านก คล้องตรงข้อเท้านกอ่ะคล้องไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยบางทีนกออกไปข้างนอกเนี่ยมันตกใจง่ายนะครับเวลาไปเจออะไรที่มันแปลกๆหรือว่าทำอะไรเสียงดังหน่อยให้เขาตกใจเงี้ยเขาจะบินจากเราไปนะถ้าเรามีสายจูงมันก็ปลอดภัยนะครับ อันนี้ค่อยๆฝึกกันไปแล้วก็เป็นข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องอันที่สามก็คือ เวลาป้อนอาหารนี่สำคัญ <laughs> บางคนเนี่ยเอาออกมาป้อนข้างนอกนะครับควรจะป้อนอาหารถ้านกเริ่มวัยเนี้ยควรจะป้อนอาหารในบ้านนะครับ เวลาป้อนอาหารไม่งั้นก็อย่าเอานกออกมาจากนอกกรงนะครับให้ป้อนในกรงเลยนะครับมือหนึ่งล้วงเข้าไปในกรงแล้วก็ สอดสายยางหรือว่าสอดสายป้อนสายลิงอะไรเงี้ยป้อนอยู่นอกกรงก็ได้นะครับให้เขาพยายามให้เขามาใกล้ๆกับซี่กรงนะครับเพื่อจะได้ป้อนง่ายๆอย่าเอานกออกมาป้อนเอามาวางข้างนอกแล้วก็เอามาป้อนนอกกรงนะครับ ถ้าทำแบบนี้ต้องทำในบ้านเท่านั้นนะครับเพราะไม่งั้น เกิดเขาบินออกไปปุ๊บเนี่ยมันจะตามหายากนะครับแล้วก็ นกเขายังเด็กแล้วก็ไม่รู้ครับส่วนมากนะครับที่ ที่จะสูญเสียนกตัวนั้นไปก็คือหนึ่งพวกโดนสัตว์นักล่าอันนี้เยอะสุดเลยนะครับ ว่านกเขายังไม่รู้ไงว่า อะไรที่เป็นอันตรายกับเขาบ้างนะครับเขาไม่รู้ไงเพราะเขายังเด็กอยู่นะครับถ้าเขาหลุดออกไปแล้วเนี่ยส่วนมากที่ไม่ได้คืนนะ ก็จะเป็นพวกโดนสัตว์นักล่ามากกว่านะครับแล้วก็สองก็คือพวกไฟดูดสายไฟ บินบินไปชนสายไฟอย่างเงี้ยไฟดูดอย่างเงี้ยครับอันนี้ต้องระวังนะครับ ก็ สรุปแล้วก็คือนกในช่วงวัยหัดบินนะครับ ให้ระวังอะไรบ้างนะครับผมตอบผมบอกไปแล้วนะหนึ่ง การป้อนนะครับป้อนอาหารอย่าเอาออกมาป้อนข้างนอกนะครับต้องป้อนในบ้านหรือว่าสองการหัดบินนะครับ ถ้าจะหัดบินให้หัดบินในบ้านนะครับกระจก ประตูหน้าต่างที่เราเป็นกระจก ต้องปิดผ้าม่านให้สนิทนะครับปิดอย่าให้เขาเห็นข้างนอกเพราะงั้นถ้าเขาเห็นข้างนอกวิวเยอะๆเนี่ยเขานึกว่ามันโล่งไงเขาบินชนกระจกเลยนะครับก็ตุยได้เลยนะครับผม โอเคอันนี้ฝากไว้นะครับแล้วก็ พาออกไปข้างนอกต้องมีสายจูงหรือว่าสายเป็นเชือกเป็นโซ่ของขา เขาไว้นะครับคล้องที่ห่วงขาเขาไว้เพราะว่าป้องกันการบินหนีโดยเขาตกใจแล้วเขาเป็นนกบินไกลเวลาเราเขาบินออกไปแล้วเนี่ยเราตามเขาไม่ทันนะครับ แล้วก็หายากด้วยนะครับผมก็วันนี้ฝากไว้เป็นข้อคิดข้อควรระวังนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตาม นกแก้วโม่ง by Weeradet นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ